สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะวันนี้มีมีดพกสั้นทรงโบวี่อีกแล้วนะครับผม เล่มนี้สวยๆครับปอกหนังแท้แกะลายนะครับเกือบเต็มด้ามเลยครับเล่มนี้ แกะลายทั้งสองฝั่งนะครับแกะลายทั้งเล่มเลยครับปอกหนังแท้นะครับผมด้านหลังมีที่มีที่ล็อกเข็มขัดนะครับ มีกระดุมตัวล็อกให้หนึ่งตัวนะครับผม สวยเกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับเล่มนี้ นี่เล่มนี้ใบมีดปัดเงากระจกแบบว่าเงาวิ้งวิ้งเลยครับ เล่มนี้ความยาวรวมอยู่ที่สิบนิ้วครึ่งนะครับ สิบจุดห้า นิ้วใบมีดเหล็ก เก้า ซี อาร์ นะครับผมแข็งแรงนะครับ ปัดเงากระจกนะครับกันสนิมนะครับผมตรงนี้เป็นลายหลุมนะครับลดแรงเสียดทานนะครับ สวยจัดนะครับใช้ทำครัวได้นะครับผม ใบมีดยาว ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะครับปัดเงากระจกนะครับ ครับเงาวิ้งวิ้งนะครับเห็นปากกาแบบชัดเจนเลยนะครับผม เงาตาแตกนะครับรับประกันให้นะครับ ความกว้างใบมีดเล่มนี้อยู่ที่นิ้วครึ่งนะครับผม สันหนาอยู่ที่ สามจุดเจ็ด มิลปลาย slope นะครับน้ำหนักเบานะครับเล่มนี้น้ำหนักพร้อมปอก ไม่ถึงสามขีดนะครับสองร้อยเก้าสิบหกกรัมเท่านั้นนะครับผม เล่มนี้เหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่มนะครับ full tang ด้ามประกบนะครับผมคอแบบสวมนะครับคอเลสแบบสวมนะครับผมกาดนะครับผมตรงนี้ ไม้แท้สีดำนะครับประกบสองฝั่งยึดหมุดสองตัวสันท้ายมีเชือกหนังวัวแท้แถมให้นะครับ ด้ามจับเซาะร่องนิ้วนะครับสวยงามจับถนัดมือนะครับผม สวยแน่นอนนะครับ ความคมนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ทรงโบวี่ปลายแหลมนะครับผม คมหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับผมรับประกันให้ทุกเล่มนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยครับราคาเบาๆนะครับเล่มนี้หกร้อยห้าสิบรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจสั่งซื้อ add ไลน์นะครับ แอท แมน เอช เค เอ็ม เอ เอ็น เอช เค มีแอดนำหน้านะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่นะครับ หกร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับสินค้าพร้อมซองหนังแท้สวยๆแบบนี้เลยครับ มีกล่องเกรดพรีเมียมแบบนี้ให้ด้วยนะครับผม สวยเกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับหกร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทาง ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยติดตามช่วยอุดหนุนนะครับใบมีดปัดเงากระจกนะมันจะเป็นรอยนิ้วมือง่ายนะครับแค่เอานิ้วจิ้มมันก็จะเป็นรอยนิ้วมือแล้วนะครับผม มันไม่มีรอยนะครับมันไม่มีรอยแน่นอนนะครับรับประกันให้ทุกเล่มนะครับผม ต้องเช็ดนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากๆนะครับแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับเล่มนี้ราคาเบาๆนะครับผมมีของมาแค่ห้าเล่มนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับ รับประกันให้ทุกเล่มนะครับแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ